ตัวนี้เป็น Ford Ranger xlt นะครับ มาอัพเป็นตัวนี้เป็นกล้อง Ford Wildtrak ของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นฐานโลโก้เงานะครับ ตัวนี้ ก็คือกล้องแท้นะครับ ตัวนี้มีการอัพระบบใส่จอเดิม คันนี้มีการอัพโหมดออฟโรดกันขโมย แล้วก็ไฟรูกุญแจด้วยนะครับ นี่นะครับ มีไฟรูกุญแจด้วยนะครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ใช้กล้องแท้ กล้องแท้เลี้ยวได้ซูมได้นะครับ ตัวนี้มีอัพโหมดออฟโรดด้วยนะครับเนี่ยครับ ก็คือออฟโรดเอาไว้ดูตำแหน่งล้อหน้าว่าอยู่ซ้ายหรือขวานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูตอนนี้มันย้อนแสงอยู่นะครับ เนี่ยครับมันก็จะบอกว่าตอนนี้ล้อหมุนไปทางขวา นี่ครับ ทางซ้าย เดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดูนะครับ เนี่ยกล้องแท้ก็คือจะให้มุมที่ระนาบตรงนะครับ ไม่เหมือนพวกกล้องจีนทั่วไปนะครับ แพงหน่อยแต่จบซูมได้นะครับ นี่ครับซูมได้ตั้งหน่วงได้ซูมได้ ก็คือแนวกันชนตรงถอยง่ายนะครับ เดี๋ยวผมลองถอยดู ก็คือมีเส้นนำการเลี้ยวด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็คือเดี๋ยวผมลองหมุนพวงมาลัยหักพวงมาลัยให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าตำแหน่งรถจะวิ่งไปฝั่งไหนนี่ครับ เนี่ยก็คือจะหมุนตามพวงมาลัยเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยลองถอยให้ดูนะครับ ถ้าเราหมุนเนี่ย ก็คือจะบอกตำแหน่งรถเลยนะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยเลย เนี่ยผมลองเดินหน้าดูนะครับ นะครับ กล้องยังหน่วงนะครับ กล้องแท้สามารถตั้งหน่วงได้ เนี่ยครับ ให้มุมที่กว้างมากเลยนะครับ ก็คือแนวระนาบตรง เดี๋ยวลองถอยให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับหลักๆ สนใจสอบถามได้ครับ กล้องแท้ครับ